สวัสดีครับด็อกเตอร์บนดอยสาระสมุนไพรนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ด็อกเตอร์บนดอยนะครับพามาดูเรื่องราวของสมุนไพรซึ่งเป็นสมุนไพรในบ้านเราเอง วันนี้นะครับด็อกเตอร์บนดอยพามาดูสมุนไพรนะครับ นี่เลยนะครับ มีดอกด้วยนะครับ ที่บ้านนะครับทางเหนือเขาเรียกว่าดอกชูฟ้านะครับ เพราะว่าสังเกตดอกเขาจะตั้งขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ไม่ดอกถึงแม้แก่หรือว่ามีลูกนะครับ มีเมล็ดนะครับ ก็ไม่ก้มลงมานะครับ ไม่หักลงมานะครับ ไม่งอลงมานะครับ จะตั้งอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเรียกว่าดอกต้นดอกชูฟ้านะครับ แต่ที่จริงนะครับภาษานะครับที่เรียกทางสากลก็คือเป็นต้นกระวานนะครับ หรือว่าใบกระวานนะครับ ที่ใช้เป็นสมุนไพรได้นะครับ แล้วก็สามารถปรุงเป็นเครื่องเทศได้นะครับ สังเกตใบนะครับ เราจับนะครับ จะมีน้ำมันหอมระเหยนะครับ เอามาดมนะครับ ก็เป็นกลิ่นเครื่องเทศนะครับ ใช้ตุ๋นนะครับ ใช้ทำอาหารเรานะครับ แต่ว่านะครับใช้ทางด้านสมุนไพรก็ได้นะครับ ทางด้านบำรุงรักษานะครับ เป็นสมุนไพรนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็ใช้ใบนะครับ ทางโบราณเขาใช้ใบต้มทานนะครับ ผม ก็สรรพคุณนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ก็คือช่วยต้านอนุมูลอิสระนะครับ ผมลดการอักเสบของแผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผลภายนอกภายในนะครับ แผลติดเชื้อนะครับ ลดการอักเสบได้นะครับ ผม แล้วก็ยับยั้งนะครับ หรือว่าต้านทานฆ่าเชื้อไวรัสเป็นบางชนิดนะครับ เป็นไวรัสบางชนิดได้ด้วยนะครับ ช่วยนะครับในการเผาผลาญร่างกายนะครับ เผาผลาญเวลาเรากินอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยให้ย่อยนะครับ แล้วก็เผาผลาญช่วยให้ดูดซึมนะครับธาตุอาหารนะครับทำให้นะครับร่างกายเราไม่มีไขมันนะครับ ช่วยเผาผลาญระบายของเสียออกนะครับ ร่างกายเราไม่มีไขมันนะครับ ไขมันไม่อุดตันเส้นเลือดนะครับ ไม่อ้วนไม่ลงพุงนะครับ ผมช่วยได้นะครับ แล้วก็บางท่านนะครับก็ยังสามารถนะครับช่วยนะครับใช้ในการเจริญอาหารนะครับ ทานไปนะครับ กินข้าวอร่อยเลยแหละนะครับ ผมช่วยเสริมสร้างนะครับ หรือว่าซ่อมแซมพวกเซลล์ประสาทนะครับ เซลล์สมองของเรานะครับ ให้แบบพร้อมใช้งานตลอดนะครับ ก็คือกระตุ้นนะครับ พร้อมใช้งานตลอดนะครับ ไม่เชื่องช้าไม่อึดอัด คิดอะไรเนี่ยว่องไวนะครับ คิดอะไรปุ๊บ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 ได้เลยนะครับ แก้ปัญหาได้เร็วนะครับ ผมควบคุมนะครับ การทำงานของหัวใจนะครับ อันนี้คือหลักเลยนะครับ หลายท่านใช้นะครับ ใบกระวานเนี่ยนะครับ เป็นเป็นสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยเรื่องของการบำรุงหัวใจนะครับ ช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจนะครับ ช่วยให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งนะครับ แล้วก็นะครับยังใช้นะครับช่วยแก้อาการปวดท้องท้องเสียท้องร่วงได้ด้วยนะครับผมครับนี่คือประโยชน์นะครับ หรือว่าสรรพคุณของใบกระวานนะครับ หรือว่าต้นชูฟ้านะครับทางเหนือนะครับจนต้นดอกชูฟ้านะครับ ทางเหนือจะเรียกอย่างนี้นะครับ หรือว่าใบกระวานนะครับ ใบกระวานนะครับ มีหลายสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์หลายชนิดนะครับ แต่เนี่ยนะครับเห็นต้นเนี้ยนะครับก็คือเป็นเครื่องเทศที่เราคุ้นเคยนะครับ มาต้มมาตุ๋นใช้ทำอาหารนะครับ ดมนี่มีกลิ่นเลยนะครับ ผมมีกลิ่นหอมระเหยนะครับ ใช้ได้ผลนะครับ หลายคนใช้มาแล้วเป็นตำราโบราณนะครับ มีบันทึกไว้ในตำราสมุนไพรโบราณนะครับ ก็วันนี้ด็อกเตอร์บนดอยนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ จากสมุนไพรที่แนะนำนะครับ ฝากนะครับ ด็อกเตอร์บนดอยสาระสมุนไพรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ